สวัสดีครับ สวัสดีวันอาทิตย์วันหยุดสุดสัปดาห์นะครับ ผมก็เป้โซล่านะครับ PaeSolarEnergy นะครับ วันนี้ก็กลับมาที่ทุ่งนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ก็มาช่วยทางบ้านทำเรื่องการเกษตรนะครับ ตอนนี้ก็บ้านนี้ก็เป็นบ้านไร่บ้านทุ่งนะครับ มีขุมพลังงานนะครับ แบตเตอรี่นะครับของ Apple Green นะครับ สองร้อย แอมป์นะครับ Solar Charger ของของ Apple Green อินเวอร์เตอร์ก็ยังเป็นของ Apple Green นั่นเองนะครับ สินค้าเขาดีนะครับ เราถึงต้องมีนะครับ ที่นี่ไม่มีไฟฟ้านะครับ ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จุดนี้ก็จะมีจุดให้แสงสว่างเปิดฟังเพลงชาร์จโทรศัพท์นะครับ แล้วก็นะครับแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ก็อยู่ฝั่งนี้นะครับ มี สาม แผงนะครับ มีทั้งหมด สามร้อยเก้าสิบสาม แผงนะครับ แล้วก็ตัวพระเอกของเรานะครับ เป็นปั๊มจุ่มนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ ใช้รดน้ำในส่วนของสวนของเรานั่นเองนะครับ ท่อปั๊มน้ำนะครับ ออกมา สาม นิ้วนะครับ แล้วก็ส่งมาด้วยท่อ หนึ่ง นิ้วนะครับ ขึ้นแทงน้ำนะครับ ในกรณีนะครับ น้ำหมดนะครับ แล้วก็เวลารดน้ำในหัว รดน้ำในส่วนของต้นไม้นะครับ เราก็พาร์ทลงนะครับ มาที่ท่อเมนนะครับ หนึ่ง นิ้วนะครับ ท่อเมน หนึ่ง นิ้วนะครับ ยาวไปเลยนะครับ ก็อันนี้จะเป็นสวนนะครับ ต้นไม้ที่ปลูกไว้นะครับ แถวหนึ่งประมาณ สิบ ต้น สิบ กว่าต้นนะครับ ตอนนี้เปิดอยู่ประมาณ หนึ่ง ฝั่งด้านนี้นะครับ ฝั่งด้านขวานะครับ มีสองฝั่งมีซ้ายมีขวานะครับ ด้านนี้ก็อยู่ประมาณร้อยกว่าต้นนะครับกำลังรดน้ำอยู่นะครับ ด้วยปั๊มน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ ปั๊มจุ่มท่อออก สาม นิ้วนะครับ ผ่านท่อเมนหนึ่งนิ้วนะครับ แล้วก็ใส่นะครับ ในส่วนของท่อดำแล้วก็มาใส่หัวพ่นน้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นหัวพ่นน้ำ เก้าสิบ องศา หกสิบ องศานะครับ ได้น้ำประมาณนี้นะครับ ช่วงตอนนี้นะครับ เป็นเวลาประมาณเที่ยงวันนะครับ เราก็จะนะครับ เปิดน้ำตั้งแต่ สิบโมงนะครับ เพราะว่าเป็นปั๊มน้ำพลังงานแสงอาทิตย์นั่นเองนะครับ เราก็เปิดทิ้งไว้เลยนะครับ ปิดอีกทีก็คือพรุ่งนี้เช้านะครับ เปิดกันยาวๆนะครับ ก็ดูแรงน้ำนะครับ ปั๊มน้ำสามนิ้วนะครับ ลดมาเหลือหนึ่งนิ้วนะครับผม แล้วก็ท่อดำลดประมาณนี้นะครับ พื้นที่ไม่มีไฟฟ้านะครับ กลางทุ่งกลางนานะครับ ทุ่งนาแล้วก็ปรับเปลี่ยนสภาพให้เป็นเกษตรสวนผสมนะครับ มีศาลา มีบ้านพัก มีห้องน้ำนะครับ มีห้องครัวนะครับ มีแท้งน้ำนะครับ นู่นเลยสุดลูกหูตานะครับ ทุ่งนา แต่ไม่ใช่นาเราของใครไม่รู้นะครับ ของเรานะครับ แค่นี้เองนะครับ ประมาณพื้นที่ประมาณ สิบห้า ไร่นะครับ นี่เลยกำลังรดน้ำช่วงกลางวันนะครับ พื้นที่ ย้ำนะครับพื้นที่ไม่มีไฟฟ้านะครับมีแต่ไฟโซลาร์เซลล์นะครับผลิตภัณฑ์นะครับที่แปลงจากพลังงานแสงอาทิตย์แสงแดดนั่นเองนะครับเปลี่ยนเป็นไฟ ดี ซี หรือไฟกระแสตรง นะครับใช้ปั๊มน้ำ นะครับใช้เก็บแบตเตอรี่นะครับเก็บลงแบตเตอรี่นะครับ เอาไว้ใช้ในส่วนของเครื่องเสียง นะครับพัดลมทีวีดูหนังฟังเพลงนะครับ ใช้อย่างประหยัดนะครับก็เป็นพลังงานทดแทน นะครับหรือเป็นพลังงานทดแทนที่เราต้องใช้อย่างพอเพียงนะครับแสงแดดมีช่วงกลางวันนะครับช่วงนี้ก็แดดร้อนนะครับเข้าหน้าร้อนกันแล้วนะครับเราก็รดน้ำ ด้วยแสงอาทิตย์นะครับปั๊มจุ่มเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ นะครับท่อออกสามนิ้วนะครับใช้แผงโซล่า สองแผ่นนะครับสามร้อยเก้าสิบวัตต์ mono half cell นะครับ ยังไงก็ลูกค้าท่านใดนะครับอยากสอบถามหรืออยากปรึกษาในส่วนของพลังงานแสงอาทิตย์ไม่ว่าจะเป็นลดค่าไฟบ้านเรือนร้านค้าโรงงานอุตสาหกรรมหรือภาคเกษตร นะครับ PaeSolarEnergy นะครับยินดีให้คำปรึกษานะครับสามารถโทรมาสอบถามกันได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า สาม ห้า เก้า หนึ่ง หก หนึ่ง ห้า หรือ ไลน์ at PaeSolarEnergy มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ก็ได้มีโอกาสมาอัปเดตนะครับแล้วก็มา ช่วยนะครับด้านพลังงานให้กับที่นี่นะครับ บ้านของพ่อตานั่นเองจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับเห็นไหมฮะน้ำเต็มเลยนะครับ นี่ครับ น้ำประมาณนี้นะครับโอเค วันนี้ก็ฝากด้วยครับวันหยุดสุดสัปดาห์วันอาทิตย์ณจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ